ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ ผู้รักษาตั้งแต่ศีลอุโบสถขึ้นไป ถึงเณรถึงพระว่าไม่ ให้นั่งให้นอน ที่นั่งที่ในเหนือที่นั่งที่นอนอันใหญ่ภายในยัดโดยนุ่นและสำลีนั้น ท่านก็กลัวว่า ผู้ปฏิบัติธรรม จะมีความประมาท เพลินในการหลับนอนจนเกินไปยิ่งกว่าที่จะเพลินในความภาคเพียรของตน พระองค์ทรง หาอุบายห้าม ทุกแง่ทุกมุม ซึ่งเป็นทาง ที่เพิ่มพูนกิเลสทั้งหลาย พยายามตัด หนทางที่จะเพิ่มพูนกิเลส ของผู้ปฏิบัติธรรมทั้ง ทั่วไป ในบรรดาที่รักษาศีลตั้งแต่ ศีลห้าศีลแปดขึ้นไปนี่หมายถึงศีล ถ้าหมายถึงธรรมก็ไม่มีธรรมข้อใดที่จะ สอนให้ผู้ปฏิบัติ มีความประมาทนอนใจ มีแต่สอนให้มีสติให้ระมัดระวังให้มีความภาคเพียรความอุตสาห์พยายามเรียกว่าเป็นนักต่อสู้อยู่ตลอดเวลาไม่เคยปรากฏ ใน บทใดบาทใดว่าพระองค์สอนให้ลดละความภาคเพียร หรือความอ่อนแอ แม้แต่สอนฝ่ายฆราวาสก็ สอนด้วยความขยันหมั่นเพียรทั้งนั้นเราจะเห็นได้ท่าน เช่นท่านสอน ฆราวาสในบทธรรมว่าอุทานสัมปทาเนี่ย ให้ถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรในกิจการงานที่ชอบเนี่ย อารักขสัมปทา เมื่อ แสวงหาทรัพย์สมบัติมาได้แล้วด้วยความชอบธรรมให้พยายามเก็บหอมรอมริบ อย่าใช้สุรุ่ยสุร่าย กัลยาณมิตรตาให้ระมัดระวังอย่าคบ ให้คบเพื่อนเฉพาะ เพื่อนที่ดีงามเท่านั้นระวัง พวกปาปมิตร จะเป็นเหตุให้เสียได้นะ เพราะคนเราเมื่อคบกันไปนานย่อมกลมกลืนเป็น ไปในรอยเดียวกันได้ เช่นทาง คนดีและคนชั่วมีเป็นไปได้ทั้งสองทางคือคบคนชั่วก็เป็นคนชั่วไปได้คบคนดีก็เป็นคนดีไปได้ สมชีวิตา ให้เลี้ยงชีพพอประมาณ อย่าสุรุ่ยสุร่ายหรือฟุ้งเฟ้อเหิมลืมเนื้อลืมตัวการเก็บทรัพย์เป็นสิ่งสำคัญให้รู้ เหตุผลที่ควรเก็บเหตุผลที่ควรจ่ายนะ เราฟังดิ มีจุดไหน ที่พระพุทธเจ้าสอนให้คนมีความลืมตัวไม่มี เพราะฉะนั้นคำว่าประหยัดมัธยัสถ์ จึงเป็นหลักประกันแห่งการครองชีพ ของบุคคลทั่วไปตลอดถึงผู้ปฏิบัติ คือความไม่ลืมตัวจะมีมากมีน้อยให้มีความประหยัด มีความมัธยัสถ์ให้รู้จักวิธีใช้สอยให้เป็นความสุขบรรดา สมบัติเงินทองมีมากมีมากน้อยอย่าให้เป็นค่าศึกแก่ตนเพราะความ ลืมตัวนั้นเลย นี่เทศสอนฆราวาสตั้งสอนอย่างนี้แล้วเข้ากันได้ทั้งพระด้วยเพราะทำ เป็นภาคทั่วไปแล้วจะยึดไปปฏิบัติให้เหมาะสมกับธรรมขั้นใดหรือกับจริตจิตใจหรือผู้ปฏิบัติในขั้นใดได้ทั้งนั้น เวลาสอนพระ ยิ่งมีความเข้มแข็งมากขึ้น ไม่มีความประมาท อุบายวิธีที่จะ กั้นทางไหล รั่วไหลเข้ามาแห่งกิเลสทั้งหลาย เพราะมันที่มันมีอยู่แล้วนี่ก็พยายามที่จะฉุดจะลากมันออกยากมากมายก่ายกองไม่มี อันใดที่จะเหนียวแน่นยิ่งกว่ากิเลสภายในจิตใจของสัตว์โลก วิธีถอดถอนกิเลสนี่ก็ต้อง ลำบากยากยิ่งกว่าถอดถอนสิ่งใด ท่านจึงพยายามไม่ให้ สิ่งที่ยังไม่มีไม่ให้ไหลเข้ามาสิ่งที่มีอยู่แล้วก็ให้พยายามรื้อถอนออกด้วยความภาคเพียร ด้วยความอุตสาห์พยายามนะ ความขยันความอดความทนความเฉลียวฉลาดนะ ไม่ให้นอนใจทั้งนั้น ในอปันนกปฏิปทาที่ท่าน สอนไว้สำหรับผู้ปฏิบัติเฉพาะอย่างยิ่งคือสอนพระอปันนกปฏิปทาคือการปฏิบัติไม่ผิด ปฏิบัติโดยความสม่ำเสมอ ตั้งแต่ปฐมยาม ในปฐมยามทั้งหมดให้ประกอบความเพียรจะเดินจงกรมก็ได้ นั่งสมาธิภาวนาก็ได้ พอมัชฌิก้าวมัชฌิมยาม พัก พอปัจฉิมยามก็ตื่น เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาเรื่อยไป ตอนกลางวันก็ ทำนองเดียวกันหากจะ มีการพักผ่อนบ้าง ในเวลากลางวัน ก็พักได้แต่ระมัดระวังปิดประตู ให้รักษามารยาทในการพักนอน ท่านสอนไว้โดยลำดับการปฏิบัติโดยสม่ำเสมอเช่นนี้ชื่อว่าอปันนกปฏิปทา ผู้ที่จะรีบเร่งยิ่งกว่านี้ในบางการนั่นเป็น ยิ่งเป็นความชอบยิ่งขึ้นไป แต่หย่อนกว่านั้นท่านไม่ได้สอนว่าให้หย่อนกว่านี้ได้ กินแล้วอยากหลับอยากนอนเมื่อใดก็นอนอยากกินอยากขบอยากฉันแล้วก็ฉันไปเถอะเลี้ยงไปเถอะเรื่องของธาตุของขันธ์เนี่ยเลี้ยงให้มีความอิ่มหนำสำราญให้บริบูรณ์ท่านไม่ได้ว่า สำคัญที่หล่อเลี้ยงจิตใจ นำธรรมเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตใจให้มีความชุ่มเย็น การหล่อเลี้ยงจิตใจด้วยอรรถด้วยธรรมนี้มีความชุ่มเย็นจนกระทั่งถึงส่วนร่างกายก็มีความผาสุกไปด้วย แต่การหล่อเลี้ยงร่างกายโดยไม่เกี่ยวข้องกับธรรมเลยนั้นมันก็ไม่ผิดอะไรกับเขาเลี้ยงหมูไว้สำหรับขึ้นเขียง เรื่อง ศาสนาธรรมที่ประทานไว้นั้นจึงหาที่แทรก หาที่คัดค้านไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นธรรมขั้นใด อุบายวิธีที่ทรงสั่งสอนไว้เพื่อปิดกั้นกิเลสและเพื่อการขับไล่กิเลสไม่มีอุบายของผู้ใด ที่จะมีความฉลาดแหลมคมยิ่งกว่าอุบายของพระพุทธเจ้าที่ทรงค้นพบมาแล้วด้วยวิธีการใด และ การขับไล่กิเลสการแก้ไขกิเลสด้วยวิธีการใดพระพุทธเจ้าทรงดำเนินมาแล้ว จนได้ผลเป็นที่พอพระทัยผลที่พึงได้รับก็ถึงขั้นศาสดา เมื่อได้ ทรงประสบพบเห็นมา ด้วยข้อปฏิบัติหรืออุบายใดพระองค์ก็นำข้อปฏิบัติหรืออุบายนั้นๆมาสั่งสอนสัตว์โลก ว่าเป็นการถูกต้องแม่นยำไม่ผิดถ้าได้ปฏิบัติตามแนวทางที่ ตถาคตได้แสดงมาแล้วนี้นั่น ท่านจึงเรียกว่ามัชฌิมา คือเหมาะสมอย่างยิ่ง กับการแก้กิเลสทุกประเภทด้วยอุบายวิธี ต่างๆตามขั้นของกิเลสที่หยาบหรือละเอียด เพราะคำว่ามัชฌิมานั้นต้องหมายถึงความเหมาะสมกับการแก้กิเลสด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรของตน กิเลสประเภทใดที่หนาแน่น หรือที่เหนียวแน่น แก้ยากก็ต้องทำให้หนักมือ เช่นเดียวกับเขาถากไม้ ไม้ที่ตรงไหนมันคดมันงอจะต้องถากให้มากเพื่อให้ตรง แต่ที่ไหนมันตรงอยู่แล้วก็ไม่ต้องถากมากมายอะไรนักที่ไหนมัน ต่ำอยู่แล้วจะไปถากก็เสีย เรื่องกิเลสก็เช่นเดียวกัน บางขั้นบางตอนหรือบางประเภทของกิเลสหรือบางเวลาของกิเลสที่แสดงออกมานี่ มันหนักมาก มันรุนแรงมาก ต้องได้ใช้ความพยายามหรือใช้การรบหรือการแก้อย่างหนัก ถึงจะพอกันหรือเหนือกว่า กิเลสประเภทนั้นๆมันถึงจะยอม อย่างนี้ก็ต้องทำถึงกาลเวลาที่จะต้องทำอย่างนั้นก็ต้องทำจะทำให้เบากว่านั้นไม่ได้ นี่ท่านก็เรียกว่ามัชฌิมาสำหรับกิเลสประเภทนี้การนี้เวลานี้มันเกิดขึ้นเช่นนี้ เราต้องใช้วิธีการแบบนี้ถึงจะทันกันหรือสามารถปราบปรามมันได้ด้วยวิธีการนี้วิธีการนี้เรียกว่ามัชฌิมาของกิเลสประเภทนี้ แล้วเป็นไปโดยลำดับ กิเลสประเภทหยาบก็ต้องใช้มัชฌิมาแบบทันกันกับกิเลสประเภทนี้หรือเรียกว่ามัชฌิมาส่วนหยาบ ส่วนกลางก็ใช้สติปัญญาศรัทธาความเพียร ให้เป็นไปตามนั้นพอให้กิเลสหลุดลอยไปได้ด้วยข้อปฏิบัตินั้นๆท่านเรียกว่ามัชฌิมาสำหรับกิเลสขั้นนั้น เมื่อถึงขั้นละเอียด สติปัญญาก็ต้องละเอียดความเพียรก็ต้องละเอียดละออนั่งอยู่ที่ไหนก็เป็นความเพียรไปหมด ไม่ว่าแต่เดินจงกรมแล้วถึงจะเรียกว่าความเพียรนั่งสมาธิอยู่ถึงจะเรียกความเพียรนั่งอยู่ก็ตามยืนอยู่ก็ตามเดินอยู่ก็ตาม ไม่ว่าอิริยาบถใดๆเว้นเสียแต่หลับเท่านั้นต้องเป็นความเพียรโดยตลอด ไม่มีระยะใดที่จะไม่ทำความเพียรด้วยสติด้วยปัญญาซึ่งเป็นหลักอัตโนมัติเกิดขึ้นอยู่กับตนเพื่อแก้กิเลสซึ่งมีอยู่ภายในจิต ไปตลอดสายนี่เรียกว่า มัชฌิมาในขั้นละเอียด คือไหลซึมอยู่งั้นเช่นกับน้ำซับน้ำซึม หรือน้ำซับน้ำคำ ไหลรินอยู่งั้นทั้งแล้งทั้งฝน ไม่เหือดไม่แห้งไม่มากไม่น้อย เสมอไปเรื่อยๆอันนี้ก็เหมือนกันการแก้กิเลสประเภทนี้แก้ฉะนั้นเป็นสติปัญญาที่ละเอียด พินิจพิจารณากันอยู่อย่างละเอียด ภายใน รวมแล้วก็ไม่ ท่านก็เรียกว่ามัชฌิมา เราผู้นำมาปฏิบัติถ้าไม่ถูก ต้องเหมาะสมกับวิธีการของการแก้กิเลส ประเภทนั้นๆมันก็ไม่ได้ผล เห็นกิเลสนั้นหนา ความขี้เกียจก็มากความอ่อนแอมันต้องมากนี่ล้วนแล้วต้องเป็นเรื่องของกิเลสด้วยกัน แล้วความเพียรก็ต้องด้อยนี่มันจะเข้ากันได้อย่างไร กิเลสหนานั่นเองมันถึงขี้เกียจ มีความทุกข์มาก ถ้ากิเลสบางแล้วความทุกข์ก็น้อย แต่ตอนที่เราจะทำกิเลสนั้นหนานี่ ให้มันเบาบางลงไปบ้างเราจะทำด้วยวิธีใดความเพียร หรือนั่งเพียง5 นาที10 นาทีพอแล้วเท่านี้พอแล้วคำว่าพอแล้วนี่ก็เป็นอุบายของกิเลสมันหลอกเรา ว่าพอแล้ว ส่วนอุบายของเราไม่ทราบอันไหน มันไม่ปรากฏเมื่อเป็นเช่นนี้มีซึ่งมีแต่เรื่องของกิเลสให้อุบายแก้เขาเองนะเราเขาจะเอาอะไรให้เรา ถ้ามีดอย่างนี้เขาก็จะยื่นทางปลายให้เราเขาก็จะจับเอาทางด้ามเอาไว้ คอยฟันเราอยู่เสมอทำความเพียรก็ให้กิเลสเป็นคนสั่งทำไม่ใช่ทำเป็นผู้สั่งทำนั่งสมาธิภาวนาก็ให้กิเลสเป็น ผู้สั่งให้ทำนั่งสมาธินั่งสักพอประมาณเอาละนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเหนื่อยลำบากลำบนนั่งมากมายกว่านี้สุขภาพไม่ดี จะอดนอนผ่อนอาหารบ้างเดี๋ยวสุขภาพโทรมนะนั่นกิเลสมันหลอกอะไรก็ต้องทำตามกิเลสทีนี้กิเลสมันจะหลุดลอยไปได้ไงก็อุบายของมันเพื่อเสริมมันเอง ไม่ใช่อุบายของธรรมเพื่อจะปราบปรามมันให้ หายซ่าลงไปได้เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้อุบายของธรรมตามหลักพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ไม่เอาอุบายของกิเลสที่ดังที่กล่าวมานี้มาทำความเพียรจะเป็นการเพิ่มกิเลสโดยไม่รู้สึกตัว เพราะเหตุไร ก็เวลานั่งทำความเพียรเราก็คอยนับเอาเวลาเรานั่งได้เท่านั้นนาทีเท่านี้นาทีนี่เป็นความเพียรของเรา แล้วกิเลสมันหายไปสักกี่ตัว หรือมันพอ ตื่นตัวบ้างสักตัวไหมกิเลสประเภทต่างๆที่มีอยู่ภายในจิตมันไม่ปรากฏเลย เราก็ได้แต่เวลา ว่าเรานั่งเท่านั้นเท่านี้เวลาเท่านั้นนาทีเท่านี้ชั่วโมง สักเดี๋ยวก็มีอุบายขึ้นมาอีกแง่หนึ่งว่าเอ๊ะนี่นั่งนานขนาดนี้ไม่เห็นได้เรื่องได้ราวจิตใจไม่เห็นมีความสงบ เราจะนั่งไปทำไมนี่ก็เป็นอุบายของกิเลสหลอกย้ำเข้าไปย้ำเข้าไป อุบายของธรรมที่จะทำลายกิเลสลง ไม่มี นี่แหละที่เราเสียเปรียบกิเลสเราเสียเปรียบที่ตรงนี้ อุบายที่พูดขึ้นในแง่ใดก็ตามบรรดานักปฏิบัติทั้งหลายแต่ก็ เห็นใจสำหรับผู้พูดไม่ใช่ผู้เจตนาที่จะตำหนิตนเองและตำหนิศาสนาตำหนิอรรถตำหนิธรรมแต่เรื่องของกิเลสมันก็ต้องตำหนิอรรถตำหนิธรรมเป็นธรรมดาสำหรับผู้นั้นไม่มีความรู้สึกว่ากิเลสพาตำหนิ แล้วนั่งเท่านั้นชั่วโมงเท่านี้นาทีไม่เห็นได้เรื่องได้ราวอะไรเราทำไปเสียเวลาเปล่าๆทำไปทำไมเราอยู่ซะดีกว่านั่นล้วนแล้วตั้งแต่เป็นอุบายกิเลสทั้งหมด ทีนี้ตัวเองก็เลยอยู่ในกรอบของกิเลสหาทางออกไม่ได้นี่ ให้เราทราบเอาไว้ นี่เหล่านี้ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นอุบายของกิเลสที่จะพอกพูนตัวเอง สั่งสมตัวเอง เพิ่มกำลังตนโดยลำดับ เพื่อ สิ่งเหล่านี้ ที่ไม่พึงปรารถนา ให้ลดน้อยถอยลงไปโดยลำดับพึงคำนึงศาสนธรรม คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เฉพาะอย่างยิ่งพึงคำนึงถึงพระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมศาสดา ท่านเป็นบรมศาสดาได้เพราะเหตุใด ได้เพราะความนับเวลาได้เพราะความ ท้อถอยอ่อนแอ ได้เพราะความโง่เขลาเบาปัญญาหรือได้เพราะความขยันหมั่นเพียร ได้เพราะความอดความทนได้เพราะความฉลาดแหลมคม พระพุทธเจ้าได้เป็นศาสดาแล้วฆ่ากิเลสตายไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงขั้นศาสดานั้นท่านฆ่าได้ด้วยวิธีใด ท่านปราบกิเลสด้วยวิธีใด ด้วยความเพียรฟังแต่ว่าความเพียรไม่ถอย ติดตามเรื่อยๆกิเลสไปไหนตามกิเลสความโลภเกิดขึ้นตามความโลภมันเกิดขึ้นเพราะเหตุไรตามทั้งไปทั้งข้างหน้าที่มันไปโลภไปโลภอะไรแล้วสาเหตุที่มันจะไปโลภไปโลภเพราะเหตุไรค้นย้อนหลังกลับมาก็มาถึงตัวใจความโกรธเกิดขึ้นก็เหมือนกันเราไม่เพ่งเล็งของผู้ที่ถูกเราโกรธเราต้องย้อนกลับเข้ามาดูตัวโกรธ ไม่มีอันใดที่จะรุนแรงไม่มีอันใดที่จะเกิดความเดือดให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายยิ่งกว่าความโกรธที่เกิดขึ้นภายเราทำลายเราก่อนแล้วถึงไปทำลายคนอื่นนี่มันร้อนที่นี่แล้วก็ไปทำร้อนคนอื่นเมื่อเราพิจารณาอย่างนั้นแล้ว เรื่องที่ความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีมันก็ระงับดับลงเพราะเราย้อนเข้ามาหาต้นตอของมันซึ่งเป็นจุดที่ถูกต้องและเป็นจุดที่ทำลายได้นี่ แต่พระพุทธเจ้าท่านทรงชำระอย่างนี้ เรื่องเป็นเรื่องตายเรื่องอะไร กลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้ท่านไม่ได้มาคิดเพราะเรื่องนั้นเป็นเรื่องของกิเลสท่านเคยอยู่ท่านเคยรู้มาเป็นเวลานานเห็นพิษของมันเป็นมาเป็นเวลานาน ท่านจึงต้องพยายามอย่างเต็มความสามารถทุกวิถีทาง จนกระทั่งได้เป็นศาสดาขึ้นมาด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความอดทนด้วยความเป็นนักรบ โดยอุบายสติปัญญาอันแหลมคมทันกับการแก้กิเลสหรือปราบปรามกิเลสทั้งหลาย ให้ หลุดลอยไปจากพระทัยกลายเป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมา นี่ เราเป็นพวกเราเป็นศากยบุตร พุทธชิโนรสคือพุทธเป็นพุทธบริษัทเรียกว่าเป็นลูกเต้าเหล่ากอของพระพุทธเจ้า ถ้ามาดำเนินตามรอยของพระพุทธเจ้าจะดำเนิน ไปอย่างไรถึงจะสมชื่อสมนามว่าเป็นศากยบุตรพุทธชิโนรส ที่ปรากฏ ตัวว่าเป็นพุทธบริษัท เราก็ต้องดำเนินอย่างนั้นเพราะกิเลส ก็เป็นประเภทเดียวกันซึ่งจะต้องดำเนินแบบเดียวกัน เป็นแต่ความว่ามีมากมีน้อยต่างกัน ความเพียรเราก็จะต้องดำเนินไปตาม กำลังหรือสติปัญญาของตนเท่าที่กิเลสประเภทนั้นๆจะ สงบตัวลงไปหรือขาดกระเด็นออกไป จากจิตใจด้วยความภาคเพียรของเรา นี่ใครจะนำไปปฏิบัติก็นำไปปฏิบัติเถิด จะไม่หนีจากร่องรอยของพระพุทธเจ้า จะไม่หนีจากร่องรอยของพระสาวกท่านที่ท่านแก้กิเลสได้ด้วยอุบายใดเราก็ได้ด้วยอุบายนั้น ท่านถึงไหนเราก็ต้องถึงนั้น ต่างกันแต่สักแต่ว่าช้าหรือเร็วเท่านั้น ไม่มีเป็นอย่างอื่นแล้วสมนามว่าสวากขาตธรรมแท้ผู้ปฏิบัติตามสวากขาตธรรมก็ปฏิบัติอย่างนั้น กิเลสก็ต้องหลุดลอยไปด้วยอำนาจแห่งธรรมนี้โดยไม่ต้องสงสัย นี่เป็นธรรมตายตัวเราจะแยกแยะ ไปอย่างอื่นเอาตามชอบใจของเราอย่างนี้ไม่ได้เพราะความชอบใจของเรา ร้อยทั้งร้อยมันเป็นเรื่องความชอบใจของกิเลสโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเราเป็นกิเลสความคิดเราเป็นกิเลสความอยากเราเป็นกิเลสความต้องการของเราเป็นกิเลส มันเป็นกิเลสด้วยกันทั้งนั้น นอกจากจะเลือกเฟ้นธรรมะ มาปฏิบัติหาเหตุหาผล จะไม่ชอบก็ตาม เมื่อเห็นว่านั่นเป็นธรรมแล้วนั่นเป็นเครื่องแก้กิเลสได้โดยตรงแล้วจะต้องยึดนั้นไว้เป็นหลัก แล้วฟาดฟันกันลงไป ให้เห็นเหตุเห็นผลกันกิเลสกลัวอย่างนี้กลัว ผู้ดำเนินอย่างนี้กิเลสก็กลัว ผู้มีเครื่องมืออย่างนี้กิเลสก็กลัวเพราะเครื่องมือนี้เป็นธรรมธรรมนี้เคยปราบปรามกิเลสมาแล้ว นับแต่พระพุทธเจ้าองค์ไหนๆมา เพราะฉะนั้นกิเลสจึงยอมทั้งนั้น เหตุที่ยอมก็คือว่าเห็นอำนาจของธรรมแล้ว ว่าไม่สามารถที่จะต้านทานอยู่ได้ต้องทลายลงไป ด้วยอำนาจของธรรมเท่านั้น กิเลสจึงกลัว ผู้มีความเพียรประเภทกิเลสที่กลัวนั้น กิเลสก็ต้องวิ่งเลย ว่าไง สู้เราไม่ได้มันก็วิ่งหนี ตั้งแต่เราสู้มันไม่ได้ยังวิ่งหนีว่าไง เราสู้ไม่ได้วิ่งหนียังไงก็วิ่งหนีจากทางจงกรมบ้างวิ่งหนีจากที่นั่งสมาธิภาวนาวิ่งหนีจากความภาคความเพียรคือการลดน้อยถอยกำลังตนลงไปโดยลำดับ ที่จะเป็นเหตุให้กิเลสไล่ตามนั่นแหละเรียกว่าวิ่งทั้งนั้นแหละ สู้ไม่ได้ก็ถอยถอยถอย ถอยเท่าไรมันก็ยิ่งเหยียบย่ำทำลายเข้าไปโดยลำดับเราอย่าเข้าใจว่าถอยแล้วจะพ้นการถอยกิเลสไม่มีทางพ้น นอกจากการสู้เท่านั้นจะพ้นออกจากกิเลส ส่วนอย่างอื่นเราวิ่งหนียังพอ เอาตัวรอดไปได้แต่การวิ่งหนีกิเลสนี้นั่นแหละคือการ เอาคอเข้าไปสวมให้กิเลสฟันเอาฟันเอาฟันเอา แหลกไปหมดนี่เราจะหาทางใดเป็นทางออก วัฏวนนี้เราเคยเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้ว แม้เราจะจำไม่ได้ก็ตามเราถือหลักปัจจุบัน อัตภาพปัจจุบันนี้ก็พอจะทราบแล้วว่า เบื้องหลังเคยมี ที่ผ่านมาแล้วคืออดีตเคยมีมาแล้วจึงต้องมีอย่างนี้ได้ แล้วในการข้างหน้ามันก็ต้องเป็นไปได้เช่นเดียวกับเมื่อวานนี้มีแล้ววันนี้ทำไมจะมีไม่ได้ แล้ววันพรุ่งนี้ เดือนนี้ปีหน้าทำไมจะมีไม่ได้เพราะมันสืบเนื่องไปจากอันเดียวกันนี้นี่ แล้วเรา เฉพาะในชาติปัจจุบันนี้เรายังดีเราเป็นมนุษย์มีสิทธิมีอำนาจยิ่งกว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเราพอมีความสุขความสบาย ทีนี้เราก็ทราบแล้วว่าเราอยู่ในโลกอนิจจังเป็นของแน่นอนเมื่อไหร่แต่ก่อนเราอาจเป็น ภพเป็นชาติอะไรมาก็ได้ มาปัจจุบันนี้เราเป็นอย่างนี้แม้แต่ในอัตภาพนี้มันยังมีความเปลี่ยนแปลงให้เราเห็นอยู่ตั้งแต่วันเกิดมาจนตั้งถึงวันนี้มันคงเส้นคงวาเมื่อไหร่ สังขารร่างกายกำลังวังชาสติปัญญาอะไรมันก็ทรุดโทรมมันเปลี่ยนแปลงของมันไปเรื่อยๆออกที่นี้มันก็เปลี่ยนลงไปถึงที่สุดของมันก็ลงธาตุเดิม และจิตนี้มีกำลังมากน้อยเพียงไรที่ สามารถทรงตัวไปได้ให้อยู่ในภูมินี้หรือสูงยิ่งกว่านี้ก็ต้องเป็นเรื่องของเราที่จะฟิตขึ้นมา ส่งเสริมกำลังเราขึ้นมาให้มากเพื่อเอาอย่างน้อยเพื่อรับอนาคต หากจะเป็นไปอยู่ในวัฏสงสารซึ่งเป็นห้องขังนักโทษ ผู้มีกิเลสย่ำยีนี้ ก็ให้เราได้อยู่ในฐานะที่ดีบ้าง หากว่าพอที่จะผ่านพ้นหรือหลุดไปได้เหยียบย่ำทำลายกิเลสอันเป็นกงจักรวัฏจักรนี้ให้สิ้นสูญไปจากจิตใจก็ทำลายลงไป ด้วยความภาคเพียรด้วยสติปัญญาของเรา เราอย่าเข้าใจว่าสติปัญญาของเราจะไม่มีมีอยู่ด้วยกันทุกคนความเพียรอย่าเข้าใจว่าไม่มีถ้าเราจะทำให้มีมีได้ทั้งนั้น นอกจากกิเลสเป็นผู้กั้นกลางไม่มีความเพียรไม่มีสติปัญญา ให้มีความอ่อนแอเท่านั้นเรื่องเหล่านี้เกิดจากกิเลสที่จะเป็นเครื่องกั้นกลางทางเดินเพื่อความพ้นทุกข์เราไม่ใช่อันใด ไม่ใช่อำนาจไม่ใช่วาสนาไม่ใช่มื้อวันปีเดือนไม่ใช่การสถานที่แต่เป็นเรื่องของกิเลสโดยตรง เป็น ผู้กีดกันหวงห้ามเราอย่างลึกๆลับๆอย่างเปิดอย่างเผยแต่เรามันตาบอดไม่มองเห็น ความลึกลับความเปิดเผยของกิเลสที่แสดงตัวกั้นกลางหวงห้ามเราอยู่ตลอดเวลาเพราะกลัวจะพ้นจากเขาเขาเป็นเจ้าอำนาจครองใจมานานพอเขาขยับออกนิดนึงแสดงมานิดหนึ่งเราเชื่อแล้วเชื่อแล้วไม่ต้องยกถึงเป็นบทเป็นบาทเราเชื่อมันเร็วที่สุดศาสตราจารย์ของวัฏจักรก็คือกิเลสบนหัวใจสัตว์ ใครจะเรียนรู้มากรู้น้อยก็ตามจะต้องถูกกล่อมกันทั้งนั้นแหละ นอกจากวิชาธรรมะดังที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนดังพระพุทธเจ้าดำเนินมาและสาวกท่านดำเนินมาเอาจริงเอาจัง ลงมาถึงเหตุถึงผลถึงความสัตย์ความจริงไม่เพียงแต่ว่าจำชื่อของกิเลสได้แล้วเป็นสำเร็จประโยชน์ไม่ใช่เช่นนั้นการจำชื่อจำได้กันทั้งนั้นละเช่นเดียวเรากับเรา จำชื่อของเสือนั้นเสือนี้มีกี่ร้อยกี่พันเสือก็ตามที่มันก่อความวุ่นวายให้แก่บ้านแก่เมืองเราจำชื่อมันได้เท่านั้นยังไม่แล้วเราจำจนกระทั่งถึงโคตรแท้ของมันก็ตามถ้าเรายังจับตัวไม่ได้เมื่อไรแล้วบ้านเมืองจะหาความสงบไม่ได้ก็คือเสือตัวที่จำชื่อได้นั้นนั่นแหละมันก่อความวุ่นวายให้แก่บ้านเมืองอยู่นะ นอกจากเราจับมันได้เสีย แล้วเราจะทำอะไรก็ทำได้ แล้วทีนี้บ้านเมืองก็รับความสงบร่มเย็นเรื่องกิเลสท่านว่ากิเลส 1,500 ตัณหา108ไม่ว่าแต่108 1,000 88,000ก็ตามเถิดถ้าเรา ยังจับตัวไม่ได้มาทำโทษไม่ได้หรือทำลายไม่ได้แล้วเราจะจำได้แต่ชื่อนั้นสักเท่าไหร่มันก็ไม่มีปัญหาไม่มีผลดีอะไรเกิดขึ้นเพราะการจำได้นั่นเลย เพราะฉะนั้นเราต้องทำลายมันด้วยความภาคเพียรของเราให้ถึงความจริงของกิเลสกิเลสคำว่ากิเลสแต่ละประเภทนี้มันแสดงตัวอย่างไร ก่อนที่มันจะแสดงขึ้นมาเป็นผลมันแสดงเหตุขึ้นมาอย่างไรบ้างตามลงไปด้วยสติปัญญา ส่วนมากก็แสดงขึ้นในขันธ์นี่แหละไม่แสดงขึ้นที่ไหน ออกทางตาก็เกี่ยวกับรูปออกทางเสียงก็เกี่ยวกับหูจมูกลิ้นกายนี่เกี่ยวกับกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ผลสุดท้ายก็มาเกี่ยวกับเบญจขันธ์ของตัวเอง รูปก็แสดงขึ้นอีกอย่างหนึ่งเวทนาแสดงขึ้นอย่างหนึ่งสัญญาแสดงขึ้นอย่างหนึ่งสังขารแสดงขึ้นอย่างหนึ่ง วิญญาณแสดงขึ้นอย่างหนึ่งจากกิเลสเป็นผู้บัญชาออกมา เราก็คล้อยตามหลงตามหลงตามกันอยู่เรื่อยๆหลงตามมาเท่าไหร่แล้วล้วนแล้วตั้งแต่กลมายาของกิเลสทั้งนั้นเรายังไม่ทราบมันเป็นกิเลส ใช่ว่าเรามีความฉลาดแหลมคมได้อย่างไรนี่ การฉลาดแหลมคมให้รู้ความจริงกิเลสก็ค้นลงให้ดูให้ดี ทุกขเวทนาเกิดขึ้นที่ไหนเอาค้นลงไปให้มันเห็นฐานเกิดของมันว่ามันเกิดขึ้นเพราะเหตุไร คนตายแล้วมันมีเวทนาไหมดูสิ ถ้าเกิดขึ้นเป็นทุกขเวทนาภายในร่างกายเอาคนตายแล้วเวทนามีไหมเอาไปเผาไฟมันว่าไงเอาไปฝังดินว่าไงมันไม่ได้ว่าไง แล้วทำไมจึง เป็นทุกข์เวลายังมีชีวิตอยู่นี่ก็เพราะจิตนั่นแหละเป็นผู้รับรู้เพราะกิเลสนั่นแหละเป็นผู้กระซิบ เป็นผู้หลอกลวงให้ยึดมั่นถือมั่นให้สำคัญว่าเวทนาเป็นตนเป็นของตนให้ถือว่า กายเป็นเราเป็นของเราเมื่ออะไรมากระทบกระเทือนสิ่งที่เรารักเราสงวนเราปักปันเขตแดนเอาไว้เราก็เกิดความกระทบกระเทือนภายในจิตใจแล้วเกิดความทุกข์ขึ้นมา เพราะกิเลสมันหลอกอย่างนี้นี่ เมื่อเราแยกลงให้ถึงฐานของ ความจริงด้วยสติปัญญาจริงแล้วสิ่งเหล่านี้จะไม่มีปัญหาอะไรเลยรูปก็รู้กันแล้วว่ารูปเห็นตามความจริงในส่วนร่างกายนี้ทุกสัตว์ทุกส่วนว่าเป็นความจริงล้วนๆด้วยปัญญา เห็นชัดเจนในเรื่องเวทนาที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของเราส่วนใดก็ตาม ว่าเป็นความจริงอันหนึ่งเท่านั้น สัญญาสังขารวิญญาณแต่ละอย่างละอย่างเป็นความจริงแต่ละอย่างละอย่างแล้ว จิตจะมีความกระทบกระเทือนที่ไหนเพราะจิตเป็นผู้รู้รู้ด้วยปัญญา อย่างประจักษ์แจ้งแล้วอะไรจะมาทำความกระทบกระเทือนแก่จิตใจได้ท่านเรียกนั่นแหละท่านเรียกว่าเห็นความจริงคือสัจธรรม เราจะไปเห็นที่ไหนเห็นสัจธรรมเห็นในแบบก็เป็นแบบเห็นในคัมภีร์ก็เป็นคัมภีร์ เห็นในหนังสือก็เป็นตัวหนังสือมันไม่ใช่กิเลสมันไม่ใช่สัจธรรมที่แท้จริง สัจธรรมที่แท้จริงมันอยู่ที่กายที่ เวทนาที่จิตที่ตัวของเรานี้เท่านั้น การทุกข์ก็แสดงขึ้นมาที่นี่ ความที่จะพิจารณาทุกข์ก็พิจารณากันที่นี่รู้เท่าเรื่องทุกข์เรื่องสมุทัยทั้งหลายก็รู้เท่ากันที่นี่เปิดเผยกันที่นี่ รู้แจ้งทั้งตลอดรู้ที่นี่ถอดถอนกันที่นี่พ้นทุกข์กันที่นี่นี่ท่านเรียกว่ารู้สัจธรรมรู้อย่างนี้แหละ ไม่ไปรู้ที่ไหนไม่ว่าครั้งพุทธกาลไม่ว่าครั้งไหนๆสัจธรรมมีอยู่ที่กายของตัวเองที่ใจของเราทั้งนั้น การเรียนจึงเรียนเข้ามาที่นี่ย้อนเข้ามาที่นี่ปฏิบัติให้รู้เรื่องของวิถีจิตที่เป็นไปด้วยกิเลสตัณหาอาสวะที่เรียกว่าสมุทัย เท่านั้นไม่เป็นอย่างอื่น เมื่อรู้นี่แล้วจะไปสงสัยที่ไหน โลกวิทูรู้แจ้งโลกก็คือแจ้งธาตุแจ้งขันธ์แจ้งรู้แจ้งต่อจิตใจของตน นี่เท่านั้นเป็นสำคัญ นี่แหละอุบายวิธีแก้กิเลสปราบปรามกิเลสให้ปราบปรามลงที่ตรงนี้ อย่าไปลูบไปคลำที่อื่นๆรวมลงที่นี่หมด พระไตรปิฎกก็อยู่ที่นี่นี่ ไตร จักรก็อยู่ที่นี่ วัฏจักรไตรจักรว่าไงมันอยู่ที่นี่ เวลา ธรรมะไม่เกิด สติปัญญาไม่สามารถจิตก็เป็นไตรจักร หมุนไปสามภพกามภพรูปภพรูปภพ พอสติปัญญาเพียงพอ แก้ไขไตรจักรนี้ออก ให้หมดภายในจิตใจ แล้ว มันก็เป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมาหรือเป็นธรรมจักร หมุนรอบตัว นั่น อยู่ที่นี่ไม่อยู่ที่ไหน ขอให้พิจารณาที่นี่ ปฏิบัติให้เข้าใจ เรียน อะไรก็ตามไม่ได้ยาก เหมือนเรียนเรื่องของจิตเลย จิตนี้สลับซับซ้อนละเอียดละออมากที่สุดต้องใช้ความพินิจพิจารณาใช้สติปัญญาใช้ความภาคเพียรความอดความทนเต็มสติกำลังความสามารถบางครั้งแทบว่าจะตาย เราก็ยอม เพราะเราอยากรู้อยากเข้าใจความจริงทั้งหลายดังที่พระเจ้าทรงเข้าใจแล้วถือว่าเป็นความประเสริฐอย่างยิ่ง เราอยากเห็นเป็นความจริงสำหรับเราเองไม่เพียงแต่เราได้ยินกิตติศัพท์กิตติคุณของท่านว่าประเสริฐท่านหลุดพ้นเป็นอย่างนั้นท่านประเสริฐเป็นอย่างนี้เรายังไม่พอใจเราอยากทราบในภายในจิตใจของเราเอง เมื่อเราอยากทราบแล้วเราต้องทราบทั้งฝ่ายต่ำฝ่ายสูงคือฝ่ายดีฝ่ายชั่วเช่นสัจธรรมทุกข์สมุทัยนี่เป็นฝ่ายต่ำ นิโรธ คือความดับทุกข์เป็นฝ่ายสูงมรรคคือข้อปฏิบัติเพื่อถอดถอนกิเลสก็เป็นฝ่ายสูงเราอยากจะทราบตามความจริงของสัจธรรมทั้งสี่นี้ประจักษ์ใจของเราและการพ้นจากกิเลสพอรู้รอดสัจธรรมทั้งสี่นี้แล้วเราก็อยากจะพ้น ด้วยความประจักษ์ใจของเราไม่อยากจะทราบอย่างอื่นอยากทราบเรื่องของเรานี้เท่านั้นเพราะเราเป็นกองทุกข์เราเป็นกงจักร เราเป็นผู้มืด หนาสาโหด เราต้องการความฉลาดเราต้องการความแหลมคมภายในจิตใจของเราเราต้องการความหลุดพ้นเราจึง พ้นลงมาที่นี่ มันถูกปิดถูกบังถูกผูกถูกมัดอยู่ที่ตรงไหนแก้ลงด้วยสติปัญญาฟาดฟันลงไป จนแหลกกระจายไม่มีอะไรเหลือถึงความจริงล้วนๆนั่นแหละท่านเรียกว่า หลุดพ้นแล้ว จากกิเลสซึ่งเคยเป็นนายเรามากี่กัปกี่กัลป์หรือเคยเป็นศาสตราจารย์พร่ำสอนมาเป็นนานๆได้เห็นโทษของมันและถอดถอนมันไปหมดโดยสิ้นเชิง นี่แหละคือที่สุดแห่งทุกข์ ที่สุดแห่งธรรม ที่สุดแห่งวัฏจักรอยู่ที่ใจของเรานี้ ไม่มีอยู่ที่อื่นจึงขอให้ย้อนเข้ามาพิจารณาให้ดี เรียนจิตให้รู้เรียนจิตรู้ทั่วถึงแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะสงสัยในโลกนี้กว้างแคบไม่สำคัญ สำคัญที่เรียนจิตให้รู้เรื่องของจิตให้รู้เรื่อง สิ่งที่แทรกอยู่ภายในจิตดีชั่วต่างๆแล้วเป็นที่พอ กับความต้องการพระพุทธเจ้าเมื่อถึงนี้แล้วไม่ต้องการอะไรอีกสาวกทั้งหลายพอใครๆก็พอ เมื่อถึงขั้นเรียนวิชาความรู้ที่ถึงขั้นเพียงพอแล้วพอทั้งนั้นเรียกว่าสมบูรณ์เต็มที่ตลอด กาล จึงขอยุติธรรมเทศนาเพียงเท่านี้